สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมทนายสมาร์ทครับ ใครที่เคยกู้ยืมเงิน แล้ววันนี้ไม่มีเงินใช้หนี้ แถมโชคร้ายอีก เจอเจ้าหนี้ขู่จะไปแจ้งความ จะทำยังไง อะไรมันจะโชคดีขนาดนั้น แล้วจะติดคุกหรือเปล่า บางทีอาจจะใจกลัว อย่าเพิ่งตกใจไป เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เรื่องกู้ยืมเงินนั้นมันเป็นคดีทางแพ่งนะครับ คดีทางแพ่งมันก็คือคดีที่ส่วนใหญ่นั้นจะพูดถึงจะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเท่านั้น ก็หมายความว่าการฟ้องร้องคดีกันก็เพื่อจะบังคับเอากับทรัพย์สิน ซึ่งมันจะแตกต่างจากคดีอาญา ถ้าคดีอาญานะครับ มันจะเป็นการบังคับเอากับตัวผู้กระทำผิด และคดีอาญาจะมีโทษอยู่แค่ห้าอย่างเท่านั้นเอง หนึ่ง ประหารชีวิต สอง จำคุก สาม กักขัง เอ่อ สี่ ปรับ ห้า ริบทรัพย์สิน ห้าประการนี้เท่านั้นเองนะครับ นี่คือโทษทางอาญา นอกจากนั้นถ้ามันไม่มีโทษห้าอย่างนี้ถือว่าเป็นคดีทางแพ่งทั้งหมด เมื่อเอ่อการกู้ยืมเงินเป็นคดีทางแพ่งแล้วนะครับ การฟ้องร้องคดีก็เพื่อบังคับให้มีการชำระหนี้ หากศาลพิพากษาให้ชำระหนี้แล้วนะครับ แล้วลูกหนี้ไม่ชำระ เจ้าหนี้ก็จะต้องไปตามยึดทรัพย์สินของลูกหนี้มาขายทอดตลาดแทน เพื่อที่จะเอาเงินที่ขายได้เนี่ยมาชำระหนี้แทน หรือถ้ากรณีที่ลูกหนี้ทำงาน บริษัทมีเงินเดือนกินนะครับ เจ้าหนี้อาจจะใช้วิธีการขออายัดเงินเดือน บางส่วนก็ได้นะครับ ซึ่งเจ้าหนี้จะมีเวลาในการที่จะสืบหาทรัพย์สินของลูกหนี้ สิบ ปี นับจากวันที่ศาลมีคำพิพากษา ฉะนั้นคดีเงินกู้มันจึงไม่มีการติดคุกอย่างแน่นอน สบายใจหายห่วงได้ครับ แล้วที่บอกว่าเจ้าหนี้จะไปแจ้งความ เจ้าหนี้ทำได้หรือเปล่า การไปแจ้งความของเจ้าหนี้นะครับ ตำรวจเขาก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้นเอง ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะครับ ไม่สามารถดำเนินคดีในกับลูกหนี้ข้อหากู้ยืมเงินได้ นะครับ ตำรวจมีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินคดีอาญาเท่านั้น ส่วนเงินกู้เป็นคดีทางแพ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว ตำรวจไม่สามารถดำเนินคดีเกี่ยวกับเงินกู้ได้ และจะไม่มีการติดคุก หากท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สามารถติดตามได้หลายช่องทางด้วยนะครับ ทาง YouTube ก็ช่องทนายสมาร์ท หรือทางเพจก็ได้ชื่อเดียวกันนะครับ ทนายสมาร์ท สำหรับวันนี้ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ